ทันไหมปลาหมุนพอดีครับดูดิ โอ้โห ดูดิครับน็อกเลย นี่ ไก่ยังไม่ลื่นครับ อ๋อปลาเกลือปลาเกลือ ได้อยู่นะทำแดดเดียว โดน เด่นตัวนี้พอดี นี่ โดนไหมกัดดิ่งดิ่งดิ่งลงไปตรงพื้น นี่ตัวนี้ไซส์สวย โดนจุดนี้น็อกทุกตัว โดนไหมตัดน้ำถูกครับ โอ้โห นี่ครับปลาไซส์ของเราอีกตัว โอ้ย ปลาใหญ่ ดำลงโคตรเร็ว ผมหนักใต้ตั้งเยอะ ยิงทะลุป่าไปโดนเฉย โคตรฟุกเลยตัวนี้ ดูกูมีรอยคนไอ้ ทำยิงขาดไปด้วยแผลเก่า โอ้เข้ากลางเลยโคตรฟุกเลยตัวนี้
สวยเลย
นึกว่าไม่ทันแล้วนะ มัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับคลิปนี้เรามากันที่บ่อพักน้ำวารินนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาส่องปลานะครับแต่ว่ามาเร็วไปหน่อยนะครับผมแผนของเราก็คือก่อนค่ำเนี่ยอาจจะเดินเลาะหว่านแหนะครับผมถ้า work ก็จะหว่านไปเรื่อยแต่ถ้าไม่ work ก็จะรอค่ำนะครับผม โอเค นี่ตอนนี้เห็นฝูงปลาแล้วนี่ฝูงปลาอยู่ตรงนี้ร้อยปากเต็มเลยเดี๋ยวเตรียมแหก่อนนะครับผม นี่มีแหจานบินนะครับผมแหจานบิน13ศอกพอได้หว่านเล่นอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับผม สรุปหว่านแหไม่น่าจะ work นะครับรอจนค่ำแล้วนี่น้าเอกกับน้าตั้มตามมาสมทบนะครับวันนี้คงต้องเปลี่ยนแผนเป็นส่องนะครับส่องแล้วก็ใช้หน้าไม้ยิงเอานะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับผมก็หาถุงใส่ปลาก่อนเลยนะครับผม ต้องมีถุงเตรียมถุงไปด้วยฮะเราไม่ได้เอากระเป๋ากระสอบมาต้องหาถุงแล้วก็หาอะไรมัดสะพายด้านข้างนะครับผมจะได้ไม่เกะกะนะครับผมส่วนยางที่ใช้นะครับผมใช้ยาง14มิลรู5ตัด24เซนนะครับผมยางอ่อนๆนะครับผมใช้ร่วมกับลูกดอกเงี้ยงเดียวแล้วก็สาย200ปอนด์ครับเผื่อติดอะไรจะดึงออกง่ายๆนะครับผมเราไม่ได้ยิงไกลนะเราส่องปลานะครับผมไป่ะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันแล้วไปลุยกันเลยครับป่ะ สำหรับการถ่ายคลิปกลางคืนนะครับผมต้องขอแจ้งนะที่รับชมคลิปก่อนว่าการถ่ายกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างถ่ายยากกว่ากลางวันนะครับผมคลิปก็อาจจะมืดบ้างลายตาบ้างเวลาที่สายไฟแสงไฟส่องไปส่องมานะครับผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมก็พยายามจะทำคลิปให้มีหลากหลายนะครับผมทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้ากลางวันไม่ว่างก็มาทำคลิปกลางคืนครับนี่ฮะมันก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่าไฟเราติดที่หัวแล้วส่วนกล้องมันต้องติดที่หน้าอกนะครับผมกล้องก็จะไม่แพนไปตามหัวเรานะครับเจอตัวแรกแล้วฮะ ไม่ทันนะครับผมปลาต้องชิงไหวชิงพริบนะที่นี่เห็นปุ๊บต้องยกสับเลยนะครับผมยกเหมือนยกยิงนะผมถึงแม้จะเป็น หน้าไม้ที่มีท้ายก็ช่างนะครับผมก็จะพยายามส่องไปแล้วก็ แสงไฟเนี่ยมันจะกระทบที่ดวงตาของปลานะครับผมจะเห็นดวงตาของเขาก่อนนะครับผมจะไม่ได้ส่องแบบว่าเห็นตัวก่อนนะครับผมให้สังเกตที่ดวงตานะครับผม พอฉายไฟไปปุ๊บเห็นตาสะท้อนปุ๊บเราก็ต้องยกหน้าไม้ตามเลยนะครับนี่เป็นการ วิธีการยิงปลานะครับผมแบบที่นี่อย่างตัวนี้นี่นะครับเห็นตัวแรกสับเลยนะครับผมเหมือนจะโดนนะครับโดนแล้วครับตัวแรกก็หมานเลยครับ
ไซส์ด้วยตัวนี้
โอเคครับเดี๋ยวเอาเสียงในฟิล์มดีกว่านะครับผมโอเคครับ
ตัวนี้โดนแล้วปลาพริก โอ้โหปลาหมานของเราครับ ไซส์ด้วย ฮึตัวนี้บอกเลยมีไซส์ ปลาหมุนพอดีครับดูดิ โอ้โห ดูดิครับน็อกเลย ตัวแรกหันข้างให้อย่างนี้ ปุ๊บพอเห็นเราบิดกำลังจะลงสวนโดนพอดีครับน็อกเลย โอ้โห หมานครับ เปิดตามหมานได้แล้วนะครับผมกับหน้าไม้ คู่กายลำใหม่ โอเคครับ หมานครับ
มาช็อตนี้นะตั้มตะโกนมาว่าได้ปลาขาวนะครับเดี๋ยวมาดูปลาขาวนะตั้มกันนี่เถียงกันนะตั้มบอกปลาขาวเล็กปลาขาวเล็กผมบอกไม่ใช่นี่มันปลาเนื้ออ่อนหรือปลาเซียมคนอีสานเรียกปลาเซียมนะตั้มบอกไม่ใช่เป็นลูกปลาขาวนะครับนี่ก็เถียงกันนะครับผม ใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม ผมก็บอกว่าเป็นปลาเซียมหรือปลาเนื้ออ่อนนะครับผมส่วนน้าเอกก็บอกว่าเนี่ยเป็นปลาเซียมหรือปลาเนื้ออ่อนสรุปใครถูกใครผิดก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วค่อยคอมเมนต์บอกฮะนานาท่านไหนรู้นะครับผมว่าเป็นปลาอะไรโอเคครับ
ปลาน้อยป่ะ นี่ โดนแล้ว อ้าวเห็นแต่ตา เอาไว้เอาไว้เริ่มเข้ามือละ แต่ตัวน้อยยังสับโดนนี่เริ่มเข้ามือละ แรกๆสับไม่โดน ไก่ยังไม่ลื่นนะ อ๋อปลาเกลือปลาเกลือ ได้อยู่นะทำแดดเดียวเนาะ <laughs> อ่ะเล็กใหญ่น้ำหนึ่งประมาณนี้ครับไซส์ โอเคครับมัน โดน น็อก น็อกน็อก ค่อยลงค่อยๆลง นี่ตัวนึงลอยปลาเกลือ เห็นสองตัวเมื่อกี้ตัวนึงลงไปก่อน เห็นตัวนี้พอดี นี่ มี ชิบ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  เล็กใหญ่นับหนึ่งนะฮะ ส่องปลากลางคืนนี่ไซส์ไหน มีไซส์ไหนต้องเก็บก่อนนะฮะ นี่ วันไหนปลาไม่ลอยก็ต้องเก็บไซส์พวกนี้ไปด้วย นี่วันนี้ทำปลาเกลือ มันๆครับ ลุยกันต่อฮะ โดนไหม ลงสวยอยู่นะ โอ้ยน้อง โอ้โหใช้สวยว่าจะไม่โดนซะแล้ว เรียกรอยใกล้ติดผิวแล้ว มันก็ดิ่งดิ่งดิ่งลงไปตรงพื้น นี่ตัวนี้ไซส์สวย โดนจุดนี้น็อกทุกตัว มันหมานครับดีกันต่อครับ โดนไหม โอ้ยไซส์ด้วยมีไซส์ด้วย ทันไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยโดน ค่อยๆดึงครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่ทันแล้ว มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้โหเห็นดำๆถ้าพลาดนี่เสียใจเลย โอ้โหค่อยลงเนี่ย ตัดน้ำถูกครับ โอ้โห นี่ครับปลาไซส์ของเราอีกตัวไซส์สวยนะตัวนี้ เกือบข้ามหลังเลยสินี่ขนาดตัดอย่างลึกแล้วนะฮะนี่ ดู นี่ไง โอ้โหไซส์สวยอะ มันหมานครับลุยกันต่อครับโอ้โหนึกว่าจะไม่โดนซะแล้วเมื่อกี้ใจหายเลย กระดุ้ง เฮ้ย เดี๋ยวแต่งไกลก่อนไกลสะดุดว่ะผมมีงั้นหลายแต้ม ไกลสะดุดเพราะว่าหลอยเซฟเขาเจ้ามาใส่มันไม่ใช่เซฟของมัน
ไหนปลาขาว ใครได้
เดี๋ยวดูผลงานรอบแรกกันก่อนนะครับ
ลูกปลา
อะไร
โอ้ยมึงปลาขาวใหญ่เขาไม่คุย
เนี่ยปลานี่เนี่ยพริกแซ่บ
นี่รอบแรก
เพิ่นเบิ่งเพิ่นด้วยล่ะ
โอ
ไหนปลาขาว
้
อ้าวทำไมหางขาด
ยิงไปโดนหาง
นี้
มันฟุกไงโดนหาง
อันนี้ของน้าตั้มตัวหนึ่งนะอันนี้ของผมครับ
อ่ะแล้วมัน ทำไมท้องมันป่องอ่ะนะ
5แต้มพลาดเยอะนะครับไม่ได้เอาช็อตพลาดลงนะครับเพราะว่า
นั่ง
มันน่าจะไป
ยังไม่
นี่สอง
กินปลา
ชินไกเหมือนไก
แต้มครับ
กระเป้ามา
สะดุดเดี๋ยวแต่งไกใหม่ก่อนฮะไกยังไม่ลื่น
นี่ตั้ม ไม่ได้กี่ตัว
นี่ตัวนึง
นี่ตัวเดียว
โอ้กูได้สองตัวเก่งมึง
ไหน
นี่ไงสองตัวนี่
ไหน
นี่ไงพออยู่ได้สอง
รอบแรกได้2ตัว
ตัวโอ้
โอ้ยปลากระบอกกับปลานิลน้อย
ไม่ใช่มันกินปลา
เฮ้ย
มันกินอะไรเข้าไปอ่ะ
กระเป้าไปแล้ว
กินขี้
ตอนแรกมันก็ไม่พองเลยเนาะพี่เนาะตอนยิงโดน
มันไม่ใช่ปลาขาว
ปลาขาว
มันเป็นปลาเซียม
ไม่ใช่หรอก หนวดก็มี
มา เดี๋ยวพักให้น้ำแต่งไกก่อน ไม่ไหวไกสะดุด มาต่อกันได้รอบที่2นะครับผมหลังจากรอบแรกเก็บไปได้5แต้มพลาดไปเยอะอยู่นะครับผมช็อตพลาดไม่ได้เอาลงฮะรอบแรกเหมือนไกจะสะดุดฮะหน้าไม้เพิ่งทำเสร็จตอนเย็นก็เอามาลองนะฮะยังไม่ได้ test รอบนี้ก็เลยถอด safe ออกฮะเหมือนไกมันไปสะดุด safe นะครับผมก็เลยถอด safe ออกเลยก็ระมัดระวังเอาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดินต่ออีก นะครับผมนี่เดินมาก็เจอตัวเลยสับเลยครับผมเป็นไงโดนไหมครับผมดอกนี้เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเช็คสายก่อนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนโดนไหมโดนไหม อ้าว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 ไม่โดนครับ
โอ้ย ปลาใหญ่ ดำลงโคตรเร็ว โดนก็ฟุกอ่ะ เฮ้ยอย่าว่าโดนเถอะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนเฉย เฮ้ยโดนเฉย อู้มีไซส์ด้วยตัวนี้ ลงอย่างเร็วผมยิงหนักลงไปโดนเฉยเลย ดู เดินออกมาจากรถเท่าไหร่มันเห็นปุ๊บมันมุดลงผมหนักใต้ตั้งเยอะ ยิงทะลุป่าไปโดนเฉย โคตรฟุกเลยตัวนี้ ดูอู้มีรอยคนไอ้ ทำ
มีคนยิงขาด
ยิงขาดไปด้วยแผลเก่า
โอ้เข้ากลางเลยโคตรฟุกเลยตัวนี้
สวยเลย
นึกว่าไม่ทันแล้วนะ มันเห็นผมมันปิ้วลงไปเลย
ยิงดักเลย
โอ้
พุ่งเข้าเต็มเลย
โดนเฉย โอ้แบบฟุกเอาหมันหมาน
ยอด
อยู่กันต่อครับ เห็นแต่คีบเห็นแต่คีบ โดน โดนครับ บางใบไม้นี่พอดีเลยฮะเห็นแต่คีบโผล่มานิดเดียว เหมือนจะตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ตัวเล็กครับ ตัวเล็กปลาเกลือเห็นแต่คีบมันโบกนะครับผมโผล่มาจากใบไม้นี่ ปลาเกลือครับมันหมานครับ ไปไหนหมดไปไหนหมด ลงลึกเหรอลงลึกเหรอทันไหมเอาทัน ทันเฉย แสดงว่าตัดน้ำเริ่มโดนแล้วฮะ ซ่อมไกลมาใหม่ไกลคมขึ้นฮะ สับเป็นเดิน นี่ เล็กใหญ่สับอย่างเดียวครับใส่ปลาเกลือ นี่ครับ ประมาณนี้ มันหมานครับดูกันต่อครับ โดนบ้างเถอะ โดนบ้างเถอะ เฮ้ยโดนปลาขยง ปลานิลตัวเริ่มไม่โดน ยิงปลานิลไปโดนปลาขยง โดนเฉลยครับ โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจยิงตัวนี้นะ <laughs> ยิงปลานิลแต่ไม่โดนเนี่ยไปโดนปลาขยงเอาเก็บเหมือนเดิมฮะมันหมาน เดี๋ยวนี่ปลานิลน้อย น็อก โดน เห็นแต่ตานึกว่าปลาขยง ชิบ นี่ครับ ใส่ปลาเกลือ รอบนี้เก็บใส่ปลาเกลือไปก่อนนะฮะ ปลาใหญ่เห็นอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ทันมันฮะตอนแรก อ่ะใส่นี้เก็บไปก่อนฮะหมานๆครับ เล็กใหญ่นับหนึ่ง ไม่เก็บก็ไม่ได้เพราะเก็บมาหลายตัวแล้ว รอยเนียนอย่างนี้ก็น็อกสิครับ นี่ อ้าว นี่ครับมันหมาน มีกันต่อครับ โดน โอ้หันหลังให้ครับมุมนี้ยิงยากครับ กำลัง ค่อยๆลงเลยฮะ โอ้ยว่าตัวใหญ่ ตัวนิดเดียวอะ นี่ฮะ บอก หันสันหลังให้ <laughs> เข้าสันหลัง นี่ หันสันหลังไม่ยาวอย่างนี้ฮะ เข้านี่ทะลุด้านท้อง อ่ะหมานๆครับ อยู่ลึก เอาสายวิ่ง เอาโดน ตากำลังถอยลงเห็นแต่ลูกตา โดนเฉย เอกราชคุณเดินผ่านทำไมครับ เดินผ่านเฉย มันต้องส่องดูตามัน ใสสวยอยู่นะตัวนี้ ได้อยู่ใสสวยอยู่ นี่ยิงปลาได้หอยด้วยนี่ หมานหมาน ไปกันต่อครับ โอ้โหย โอ้โหย ถ้าโดนโอ้ยโดนให้โดน อุ้ยโดนมีไซส์ตัวนี้มีไซส์ ถอยหลังลงด้วย ไม่รู้ว่าใครเดินไปก่อนเมื่อกี้ไม่เห็นปลา ดูดินายเอกเบยเมื่อกี้ไม่เห็นปลา มีไซส์ด้วย งอ เข้าเต็มเต็ม ดูสิก่อนถึงรถมีรถอยู่ตรงนี้ นายเอกเพิ่งเดินผ่านไปครับ ใสสวย อ้าวหมานๆครับ
อยู่นั่น
จะหาเห็ด
โอ้ ได้คอไหม คอใหญ่เลยนะคอเล็ก
อันนี้
คอเล็กเดี๋ยวนี้คอมันใหญ่อะ
แล้วค่ะพอเขาไปที่นี่เนาะเขาก็กล้า
อุ้ยทำไมผมกลัวมีคนตกขยะ
จาน
บอกแล้ว
ไม่อาบน้ำเลย
ตั้มบอกว่าดีกูเงิน
เอา
ขยะ
อ๋อแค่นี้มันไม่ได้ยาวสุดนะ
พี่ตุ้ยเอาปืนใครไปสับ อุ้ยปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย
แต่ว่ากระบอกนั้นหนาจริง
บอกเลยว่าได้ปลามาไม่ถ้วน
ต้มได้ปลาแบบเยอะ
อ๋อ
ได้ปลา
ลงไปแล้ว
ไม่สบายอี
เราบอกนะไม่ต่ำกว่า 8 ตัวเชื่อไหมนางบอกนะ
จ้ะ
อ่ะ หมดรอบ โอ้ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมรอบสองกันนะครับ
ปกติ
รอบสองรอบสอง
หลับเลยเด้
เป็นไงครับลบสอง
รอบสองเจอแต่ปลาเกลือ
โอเค
เพิ่งมาในปลาไซเมื่อกี้ เดี๋ยว เอา เทลงพื้นกันบ่
และไอ้กระเป๋าที่เป็นถุงไอ้นั่นไปไหน
เดินสองรอบได้แค่นี้นะ
ไม่รู้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
บุญมา
โอ้
ไอ้ปะเกลือ
พลาดเยอะอยู่นะ
ก็มีแต่เอกราชนี่แหละของบ้าน
มีตัวนึงตัวเริ่มเลยยิงไม่ตัวดู
เจ็ดตัว
2 4 6 7ตัว
แปด
2 4 6 7
แปดเห็นไหมอยู่ข้าง
อ๋อ
ปลา
ล่าง
8ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งติดไว้นะ
เอามาทำไมตัวน้อย
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ยิงปลานิลแล้วมันไปโดนมาเอง ปลาเฉลยฮะ
ไปเฉลย
สองรอบสองรอบ นี่กับตอนออกตัว
ตอนสตาร์ท
ตอนสตาร์ทรอบสองนี่ตัวนี้มา
เนาะปรากฏ
สรุปรอบสองนี่8ตัว
ไม่ใช่ปลาขยง
เฮ้ยพอทอดแล้วนะเนี่ย
สุดยอด
เอาไงต่อเรา
แต้มกินข้าวยัง
หิวข้าวแล้วเนี่ย
แต้มกินแล้วเหรอ
กินเส้นมาตั้งแต่4 โมงเย็น แล้วก็ขึ้นไปเล่นเกม
ตุ้ยก็มาเรื่องพี่ตุ้ยเดินอยู่
เอบอกว่าอย่า ลืม
ลืม
ลืมมาขึ้นรถ
อ่ะเดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่าก่อนจะค่อยว่ากัน
ลูกพี่ไม่ใช่หลานหรอเห็นข้างหน้ารถ
มาหลังจากพักดื่มน้ำดื่มท่ากันแล้วก็มาต่อกันรอบ3ต้องบอกก่อนนะครับเดินรอบบ่อ1รอบเนี่ยประมาณ800เมตรนะครับผมบ่อมีทั้งหมด3บ่อแต่บ่อนี้บ่อแรกจะมีผักตบ จะสามารถส่องปลาได้ตามช่องผักตบนะส่วนบ่อ2บ่อ3มันเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมนี่ฝนก็เริ่มตกลินไปปล่อยนะครับผม เริ่มถ่ายยากแล้วอันนี้เห็นอีกแล้วฮะสับอย่างเดียวนี่ครับโดนไหมครับตัวนี้เห็นแต่ลูกตาปลากำลังถอยลงนะครับผมเอ้ยเหมือนจะโดนครับเอ้ยดิ้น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 โดนครับโดนเดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับผมว่าจะตัวใหญ่หรือเปล่านะครับผมติดอะไรเอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาสาย200ปอนด์ไม่มีปัญหาครับผม ดึงขึ้นได้อยู่แล้วนี่ครับนี่เดี๋ยวมาดูตัวปลากันนะครับผม นี่ไซส์ปลาก็จะประมาณนี้มีปลาเกลือกับปลาไซส์นะครับผมปะปนกันไปตัวนี้ถือว่าไซส์สวยนะครับปลานิลนะครับผม นี่ครับผมเปิดตาหมานของรอบที่3นะครับผมเข้าเต็มๆฮะหมดสิทธิ์เถียงนะครับผม โอเคนะครับผมหมานๆนะครับผมนี่ไซส์ประมาณนี้อ่ะลุยกันต่อครับผมหมานๆครับ
ลุยกันต่อครับ
ก็รอบนี้ลืมเอาถุงใส่ปลามาด้วยนะครับผม ก็แก้ปัญหาด้วยการไปหาเถาวัลย์นะข้างริมทางมานะครับผมสำหรับมาร้อยเหงือกปลานะครับผม นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนี่แทนเชือกได้นะครับผม เถาวัลย์นี้ก็เหนียวใช้ได้อยู่นะครับผมก็ร้อยเข้าไปที่เหงือกนะครับผม นี่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับผม หลังจากลืมมาถุงมานะครับผมไม่งั้นก็ จะยิงแล้ววางไว้ข้างทางแล้วค่อยเดินเก็บก็ไม่ไหวฮะเดินรอบนี้ก็800เมตรก็เกือบกิโลแล้วนะครับผม โอเค หมันๆนะครับหลังจากได้ที่ร้อยป่าแล้วไปลุยกันต่อครับโอเคครับ
โดนไหม เอาสายวิ่ง เห็นแต่ลูกตาลอยอยู่บนผักตบ พอมีไซส์ไหม ปลาเกลือครับ สรุปแล้วเป็นปลาเกลือ เอา อุ้ย อันนี้ล่วง เข้าเต็มขนาดนี้ยัง ถอนเฉย เอา เล็กใหญ่นับหนึ่งใช้ลูกไม่มีเงี้ยงไอ้ลูกเงี้ยงเดียวนะฮะ มันหมานครับเก็บแต้มต่อครับ ทันไหม เอ้าทัน ทันเฉย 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 ใสสวยด้วย นี่ใสสวย ก็ไม่ได้กิน โดนหาง <laughs> เกือบขาดแล้ว เอานี่ มัน ดูกันต่อครับ โดน <laughs> ค่อยๆดิ่งลงไป ยิง ตัดพาย ใบไม้ลงไปเลยครับ นี่ เห็นแต่ตาดิ่งลงไปเหรอ หันมา เกลือฮะ เห็นแต่ลูกตามันตัวไม่ใหญ่แต่ตามันใหญ่เวลามองไปเห็นแต่ลูกตาเนี่ย นี่ไม่รู้ไซส์มันไปสับก่อน เนาะสับมันแล้วก็เก็บครับมันหมานครับ ถอยลงอย่างเร็ว เหมือนจะน็อกตัวนี้ นั่นไงโดนจุดน็อกเลย น็อกเลยน็อกเลย ถอยลงเร็วก็ต้องสับดักให้ทันนะครับ นี่ ด้านหลังปักขา นี่ฮะ สวยๆนะฮะ มองไม่เห็น <laughs> มันๆครับดูกันต่อ สับให้ไว มาดูผลงานรวมรอบ3นะเราเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านกันเถอะ
มันหิวข้าวแล้วเนี่ย
แสบท้องแล้ว
ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด
เก็บหมด
สไตล์ แน่นอนหลาย
แล้ว
ลืมมาถุงไป
แล้วก็เหม็นเหม็นสภาพ
ใช่
มันเหม็นข้าวปลา
หาปลาก็ต้องเหม็นอยู่แล้วนี่
เออแล้วก็ให้เมียเป็นคนซัก
ได้กี่ดอกเนี่ยทีเนี้ย
ตัวนี้รอบนี้ได้แค่5
เดี๋ยวค่ะ
ดอก ได้ไซส์มาตัวนึง
หาตัว
ฮะ นี่
ผลงานค่ำคืนนี้
เนี่ยเดินส่องคือด้วยนะตั้งนานไม่เดินพอเราเดินมาใกล้นะทำเป็นเดินส่อง
โอ้ยเขาเดินไปสะพานแล้ว เขาเดินไปสะพานแล้วแต่เขาเดินแค่นี้แหละ
เดินเหมือนคนพิการ นี่ผลงานรวมวันนี้เรา ก็
นี่แหละชอบแขวะกันนี่แหละพี่ก็เลยถาม
ประมาณ20 แต้มได้ไงมีไซส์สวยๆหลายตัวอยู่นะ
เฮ้ยพี่รู้จักกันนานแล้วเหรอ
เดี๋ยวป้าก็แบ่งๆกันไปนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้จะ5 ทุ่มนะเด็กต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนดีผลงานรวมมันมา ไปครับ
แบบข่าว
ฝนลินฝนลินไปกลับปะ สองคือเลย สองไล่ป่า
ของไร่ป่า